ครับสวัสดีครับพบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยของวันจันทร์ที่26ครับเดือน7ปี64นะครับก่อนอื่นนะครับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับคนละ1ไลค์1 subscribe ของท่านก็คือกำลังใจนะครับแอดก็ขอบคุณท่านมาณที่นี้ครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเข้าหลุดขออภัยครับมาณที่นี้นะครับผมช่องทางติดต่อครับ add ไลน์เข้าสอบถามตรงนี้เลยครับสนใจแบบไหนลอง add ไลน์เข้ามาสอบถามกันดูครับแอดมีแนวทางดีๆนะครับลองเข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับผม ครับมาดูครับมีเลขอะไรบ้างครับของวันที่6ครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแอดให้เป็นกำลังใจนะครับ มีอะไรมากมายครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจให้กันนะครับ จุดเด่นจุดรองนะครับ จุด2ตัว ท้ายคลิปก็จะมีให้ท่านติดตามเคยนะครับ กับสูตรกำลังวันนะครับผม จุด3ตัว ครับลองจับคู่กันดูเอานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเข้าหรือขออภัยครับมาณที่นี้นะครับ ครับชุด2ตัวนะครับผมคาดว่าจะมานะครับ ชุด3ตัว จับคู่ดูเอานะครับแอดให้เป็นแนวทางครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบคลิปแอดจะให้ครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองพรุ่งนี้ก็จับในตารางครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันจันทร์ที่26เดือน7ปี64ช่องทางติดต่อครับผม add ไลน์ครับสอบถามตรงนี้ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ